Science Lab แลบของเด็กรังสี
วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเรื่องสารลดแรงตึงผิวที่มีผลต่อแรงตึงผิวของน้ำค่ะ เอ๊ะแล้วทำไมเราถึงเลือกการทดลองนี้กันคะมินนี่
น้ำนะคะเป็นของเหลวที่มีคุณสมบัติพิเศษหลายอย่างหนึ่งในนั้นคือแรงตึงผิวค่ะ ซึ่งเป็นแรงที่เกิดจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของน้ำทำให้ผิวน้ำมีลักษณะคล้ายแผ่นฟิล์มบางๆเคลือบอยู่ แรงตึงผิวนี้นะคะทำให้สิ่งของเบาๆบางชนิด เช่นพริกไทย แมลงบางชนิด สามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้โดยไม่จมค่ะ
ค่ะในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เรามักจะใช้สารทำความสะอาด อย่างเช่นน้ำยาล้างจานเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรก โดยที่สารเหล่านี้มีคุณสมบัติเป็นสารลดแรงตึงผิวค่ะ ซึ่งจะลดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของน้ำทำให้คราบมันหรือว่าสิ่งสกปรกที่ไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ จะหลุดออกมาได้นั่นเองค่ะ
ดังนั้นนะคะในการทดลองนี้นะคะมีจุดประสงค์เพื่อศึกษาการทดลองของน้ำยาล้างจานที่มีต่อแรงตึงผิวน้ำโดยใช้พริกไทยเป็นตัวแสดงการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เห็นผลได้อย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะ วัตถุประสงค์ของการทดลองของพวกเรานะคะ 1. เพื่อศึกษาและสังเกตปรากฏการณ์แรงตึงผิวของน้ำบริสุทธิ์ค่ะ 2. เพื่อศึกษาผลกระทบของน้ำยาล้างจานที่มีต่อแรงตึงผิวของน้ำค่ะ สมมติฐานการทดลองนะคะ ถ้าเติมน้ำยาล้างจานลงในน้ำแล้วแรงตึงผิวของของเหลวจะลดลง ตัวแปรที่ใช้ศึกษานะคะ จะมีตัวแปรต้นคือน้ำเปล่าแล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะ ตัวแปรตามคือการกระจายตัวของพริกไทย ตัวแปรควบคุมมีปริมาตรน้ำ อุณหภูมิของน้ำ ขนาดของภาชนะ ปริมาณพริกไทยที่โรย และปริมาณน้ำยาล้างจานที่จุ่มค่ะ อุปกรณ์การทดลองของเรามีอะไรบ้างคะออมเล็ต
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์แล้วก็สารเคมีที่เราใช้ในการทดลองนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นจานเปล่า2ใบ น้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้อง ซันไลต์1ช้อนโต๊ะ พริกไทย1ช้อนโต๊ะ และสุดท้ายก็เป็น cotton bud ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะไปดูการทดลองกันเลย ซึ่งจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลย ค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทดลองค่ะ การทดลองของเรานะคะจะแบ่งเป็น2ชุด ชุดแรกนะคะจะเป็นฝั่งควบคุม ซึ่งฝั่งควบคุมนะคะจะอยู่ทางฝั่งขวามือ และต่อไปชุดทดลองนะคะจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเริ่มทำการทดลองที่ชุดควบคุมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่านะคะเทลงไปในจานค่ะ ค่ะหลังจากที่เทน้ำเปล่าลงไปในจานแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องรอให้ผิวน้ำนะคะ นิ่งสนิทเป็นเวลาประมาณ 30 วินาทีค่ะ
A few moments later.
หลังจากที่ผิวน้ำนิ่งสนิทแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการโรยพริกไทยลงบนผิวน้ำค่ะ ค่ะหลังจากที่เราโรยพริกไทยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้ cotton bud ที่ยังไม่จุ่มน้ำยาล้างจาน จุ่มลงบนผิวน้ำที่มีพริกไทยโรยอยู่ค่ะ หลังจากจุ่มแล้วนะคะ เราก็จะสังเกตแล้วก็บันทึกผลค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูฝั่งของชุดการทดลองบ้างค่ะ ซึ่งทำการทดลองเหมือนชุดควบคุมเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะเอาน้ำเปล่าเทใส่จานค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำเปล่าใส่จานแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะรอให้ผิวน้ำนิ่ง เป็นเวลาประมาณ 30 วินาทีค่ะ
A few minutes later.
หลังจากที่ผิวน้ำนิ่งแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการโรยพริกไทย1ช้อนโต๊ะลงบนผิวน้ำค่ะ ค่ะ หลังจากที่โรยพริกไทยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้ cotton bud ที่จุ่มน้ำยาล้างจาน จุ่มลงไปบนพริกไทยค่ะ
Nice.
ค่ะ การทดลองของเราก็จบเพียงเท่านี้ ต่อไปเราจะไปดูผลการทดลองแล้วก็สรุปผลกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ดูการทดลองกันไปแล้ว ต่อไปนะคะเราก็มาดูผลการทดลองแล้วก็สรุปผลกันค่ะ
ค่ะ จากชุดควบคุมนะคะ สิ่งที่เราจุ่มลงไปในน้ำก็คือ cotton bud ที่ยังไม่ชุบน้ำยาล้างจาน ผลการทดลองค่ะ พริกไทยป่นที่ลอยอยู่บนผิวน้ำจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ จะยังคงลอยอยู่ที่เดิม ส่วนชุดทดลองนะคะ สิ่งที่เราจุ่มไปในน้ำก็คือ cotton bud ที่ชุบน้ำยาล้างจานแล้วค่ะ ผลการทดลองนะคะ พริกไทยป่นจะกระจายตัวออกไปบริเวณขอบจานค่ะ
ครับต่อไปครับคือเป็นการสรุปของการทดลองครับแรงตึงผิวเป็นคุณสมบัติของน้ำที่ทำให้วัตถุเนี่ยที่มีความหนาแน่นน้อยกว่านะครับคือพริกไทยนั่นเองครับ สามารถลอยน้ำอยู่บนผิวน้ำได้ครับผมแต่เมื่อเติมสารลดแรงตึงผิวคือน้ำยาล้างจานซันไลต์นั่นเองครับลงไปนะครับจะทำให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของน้ำเนี่ยอ่อนแรงลง และแรงตึงผิวเนี่ยก็ลดลงด้วยเช่นกันครับ น้ำจึง เรียกว่ามีความดึงตัวออกจากบริเวณที่แรงตึงผิวนะครับ ก็คือที่ต่ำเนี่ยไปยังบริเวณที่มีแรงตึงผิวเนี่ยสูงครับผมทำให้พริกไทยเนี่ยกระจายตัวออกจากจุดที่หยดน้ำออกไปตรงน้ำยาล้างจานเนี่ยครับหยดลงไปแล้วก็อย่างรวดเร็วครับ ซึ่งยืนยันได้ว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงของแรงตึงผิวในบริเวณนั้นอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นการทดลองของกลุ่มพวกเราค่ะ ถึงแม้ว่ามาเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลา และในวันนี้พวกเราเด็กหลากสี ขอลาไปก่อน ขอขอบคุณ
และ
และสวัสดีค่ะ
ลืมเลยเปล่า